ครับวันนี้ถือเป็นโอกาสดีของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแม่ทะของเรา
บารมีแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และพระบรมวงศานุวงศ์ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งนับเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ จะน้อมนำพระราชดำริทั้งปวงไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม พร้อมทั้งอัญเชิญไปปฏิบัติ เป็นครูแห่งแผ่นดิน และเป็นฉัตรแก้วมิ่งขวัญแห่งประสงค์นิกรชาวไทยทั้งมวลโดยแท้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ประชา
จังหวัดลำปาง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2556 ณ วัดป่าตันหลวงกรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มและภาคเอกชนออกมาให้บริการแก่ประชาชน เป็นการดำเนินการในเชิงรุกรวมทั้งออกมารับทราบ และพิจารณาหาหนทางแก้ไขผู้สูงอายุ ผู้ยากจน ผู้ด้อยโอกาส
ท่านหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ท่านนายอำเภอแม่ทะหัวหน้าส่วนราชการ วันนี้ผมเองรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมโครงก็นี่พยายามจัดให้ครบเลยก็คือ 13 อำเภอเนี่ยภายใน 12 เดือนเนี่ยจะต้องออกให้ครบทั้งหมด
ครับรับมอบพันปลานะครับขอเรียนเชิญ อยู่ด้านหมู่6ท่านผู้อำนวยการว่าปองรัตน์นะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนปัตตันวิทยานะครับ ครับและในโอกาสนี้ทางอำเภอแม่ทะครับโดยท่านสุพจน์ศรีแก้ววงศ์ครับนายกเทศมนตรีตำบลป่าตันนาครัวนะครับ มอบของระลึกให้กับท่านประธานนะครับ เรียนเชิญเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดลำปาง ท่านประมงจังหวัดลำปางนะครับท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางด้วยนะครับ มอบโฉนดที่ดิน
ไปว่าทำไมที่ดินได้มากขึ้น
ครับและลำดับต่อไปนะครับขอกราบเชิญท่านประธานนะครับได้มอบ เงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อย แล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมชม
คงจะเอาเฉพาะ นโยบายสำคัญสำคัญมาคุยแล้วก็มาแลกเปลี่ยนให้กับพวกเราได้ทราบได้อะไรกันก็คือ
จากน้องๆโรงเรียนป่าตันวิทยาขอเชิญรับชมได้นะฮะทางฝั่งทิศตะวัน
พอไปซุกกับแค่เมล็ดพันธุ์ไม่ดีปลูกแล้วมันไม่โตไม่ขึ้นนะเราก็ขาดทุนหลังจากที่เราปลูกพืช ปลูกข้าวนะฮะทำนาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สวัสดี ประกาศอย่างนั้น ก็บาทยังคุ้นๆนะครับ เหมือนดูการดีทาง ทางสีนะ ตรงนี้ นะครับเดินไปดูผล เอาแถว ร่วม นิทรรศการในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทอผ้าสีก็เขียนก็ รวมถึงกลางเวทีนี้นะครับก็จะมีการแสดงของน้องๆ